คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT Podcast สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีครับ วันนี้ Podcast EP นี้จะนำเสนอหนังสือหมวด 100 เรื่องพลังใจสร้างได้ด้วยตัวเราเอง ความสำเร็จอยู่ไหน เราทุกคนต่างก็เคยถามตัวเองด้วยคำถามนี้กันทั้งนั้น คำถามสั้นๆ ง่ายๆทว่าคำตอบนั้นมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณเข้าใจเลย อย่างไรก็ตามหลายๆ คนก็ยังไม่ละความพยายามเฝ้าถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆคำถามเดิมนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันแล้ววันเล่า แต่เขาก็ยังหาไม่เจอ Do you believe เชื่อไหมว่าทุกครั้งที่เราถามตัวเองเช่นนั้นลึกๆในใจเราเอง ต่างก็มุ่งหวังเล็กๆว่าสักวันหนึ่ง วันนั้นจะเป็นวันของเราบ้าง วันที่เราจะประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม คุณผู้อ่านจะเชื่อไหมว่าสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่อาจประสบพบเจอกับคำนั้นได้ ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความสามารถพอ หรือเป็นเพราะโชคชะตา หรือพระเจ้ากลั่นแกล้ง แต่ที่เป็นเช่นนั้นเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้เชื่อในตัวเองเลย พวกเขาไม่เชื่อตนเองจะประสบความสำเร็จได้จริง คิดว่าสิ่งที่ตนเองคาดหวังอาจเป็นแต่ความฝันลมๆแล้งๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละ คือสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ ปัญหากับความคิดที่พวกเขามักจะคิดว่าคนธรรมดาก็คือคนธรรมดา คนที่ไม่อ่านเป็นคนพิเศษได้เหมือนคนอื่น โดยที่ตัวเขาเองหารู้ไม่ว่า สิ่งที่พวกเขากำลังคิดอยู่นั้นเป็นความคิดที่ผิดและต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกท้อแท้ นึกน้อยใจตนเองว่า เราก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่ง คงไม่มีความสามารถพิเศษที่จะทำอะไรให้สำเร็จได้เฉกเช่นคนอื่น เขาหรอก เราอยากให้คุณได้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อเสียใหม่ ให้คุณเชื่อเถอะว่าคนพิเศษที่ประสบความสำเร็จ ก็เป็นคนธรรมดาสามัญมาก่อนทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันสำคัญอยู่ที่ตัวคุณ คุณคือสิ่งสำคัญที่สุดในการก้าวไปสู่ความสำเร็จ พลังแห่งศรัทธา พลังในตัวคุณมีอย่างเหลือเฟือ อะไรก็ตามที่คุณเชื่อด้วยความรู้สึก มันจะกลายเป็นรูปธรรมเสมอ เพราะคุณมีพลังภายในตัวเอง ที่จะสร้างโลกของคุณเองได้ และจะเป็นรูปธรรมที่เป็นจริงอย่างที่คุณต้องการให้มันเป็น มนุษย์ทุกรูปทุกนามล้วนต้องการความสำเร็จ แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ในทุกยุคทุกสมัยก็ไม่อาจให้ได้แม้แต่โอกาสต่อตนเองที่จะประสบความสำเร็จ เพราะพวกเขาเชื่อว่าสิ่งใดก็ตามที่พวกเขาได้ครอบครอง มันจะไม่ออกมาเป็นอย่างที่พวกเขาต้องการ ความไม่เชื่อจึงเดินมาควบคู่กับความล้มเหลวเสมอ คนส่วนใหญ่ ไม่รู้กระทั่งว่าพวกเขาต้องการอะไร และพวกเขาก็เชื่อว่า ตนเองจำต้องยอมรับต่อวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ ส่วนพวกที่ปฏิเสธในสิ่งที่ตนเอง ต้องการโดยเชื่อว่าตนเองไม่อาจก้าวไปถึงความสำเร็จ หรือความเชื่อว่าตนเองต่ำต้อยเกินกว่าจะได้รับสิ่งนั้น ส่วนประกอบสำคัญของความสำเร็จมีเพียงความเชื่ออย่างจริงจัง และความสำเร็จจะเริ่มเกิดจากความเชื่อในตนเอง แต่เราไม่ต้องเอาความเชื่อในตัวเองไปปะปนกับความปรารถนาที่เราอยากได้รับ เพราะจะไม่มีทางอธิษฐานให้ภูเขาอันตรธานหายไปได้ หรืออธิษฐานให้ตัวเองมีฐานะดีขึ้น แต่คุณสามารถเคลื่อนย้ายภูเขาหรือสร้างหลักประกัน ให้ชีวิตด้วยความเชื่อความสงสัยในความสามารถทำให้เราเกิดความไม่เชื่อในตนเอง คนส่วนใหญ่จึงมักคล้อยตามง่ายๆว่าทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นจริง ถ้าไม่มีใครมาอธิบายถึงเรื่องความแตกต่างที่คุณสามารถทำให้คุณก็จะไม่เชื่อว่าคุณทำได้ หรือหากว่าคุณเชื่อว่าตนเองทำได้โดยไม่มีใครมาคัดค้านความเชื่อของคุณ คุณก็จะเชื่อเช่นนั้นจนทำได้สำเร็จ ซึ่งนี่คืออิทธิพล ของพลังความเชื่อ เพราะเคยมีการพิสูจน์โดยอาศัยทฤษฎีอากาศพลศาสตร์ ว่าด้วยโครงสร้างของตัวผึ้ง ไม่มีวันที่จะทำให้มันบินได้เลย แต่ก็ไม่เคยเห็นมีใครเอาเรื่องนี้ไปบอกตัวผึ้งเองเลยสักที หยางโจวเป็นเด็กหนุ่มเวียดนามที่ลี้ภัยทางเรือไปขึ้นที่เกาะ ฮ่องกงตั้งแต่ตอนอายุ 18 ปี แล้วมีคนบอกเขาว่าเขาสามารถเป็นมหาเศรษฐีได้ และเมื่อเขาอายุ 25 ปี เขาก็ได้กลายเป็นเศรษฐีจริงๆ ซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่า เขาเพิ่งจะมารู้เอาเมื่อตอนอายุ 25 ปี นี่เอง ว่าตัวเองแปลความหมายของคำว่าความสามารถผิดไปโดยเข้าใจมันว่าจะได้เป็นเศรษฐี ซึ่งเขาเชื่อเช่นนั้นจริงๆ เพราะไม่เคยมีใครมาอธิบายให้เขาฟังถึงความแตกต่างของคำสองคำนี้เลย คุณเห็นแล้วใช่ไหม ว่าอานุภาพของพลังความเชื่อมีมากมายเพียงใด